สวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok EXE นะครับ วันนี้พบกับผมแชงครูสนะครับแชงครูสเป็นชื่อ channel ที่ผมตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่า มีคนถามหลายคนนะครับว่าพี่พี่ channel พี่เนี่ยชื่ออะไร จะเรียกจะได้เรียกง่ายๆ ก็ตั้งชื่อว่าแชงครูสแล้วกันแชงครูสนี่ก็เป็นชื่อตัวละครโปรดในเรื่องวันพีซของผมนะครับ จะเป็น โจรสลัดแขนเดียวแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ตั้งกิลขึ้นมาด้วย ชื่อว่ากลุ่มโจรสลัดผมแดงนั่นเอง จุดประสงค์ของกิลนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรก็คือตั้งไว้เฉยๆ ใครอยากอยู่ก็มาอยู่ได้นะครับ เวลเรื่อยๆฮะไม่ไม่ได้วอนะครับ เวลอย่างเดียวหาของอะไรเงี้ยเข้ามาคุยกันได้ครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เลเวลแปดสิบแปดแล้วนะครับอ่าเลเวลแปดสิบแปดแล้ว วันนี้จะมา เก็บเลเวลให้ดูแล้วก็หาของไปด้วย จริงๆผมก็เพิ่งเล่นพ่อค้านะครับ ก็ ก็ไม่ได้เก่งอะไร อ่าก็ยังไปถามคำแนะนำจากคนอื่นอยู่เลยว่าพ่อค้าเนี่ยเวลที่ไหนดี เพราะปกติผมก็ไปอยู่ไม่กี่ที่ฮะ ก็คือ เกาะเต่าบ้าง หรือว่าแมวน้ำหรือว่านากาอะไรเงี้ย อ่า วันนี้มีคนแนะนำไปที่หนึ่งก็คืออ่าที่ map ดอกนะครับ ก็คือ map แมกมานั่นเอง อ่า เดี๋ยว ไปดูกันนะครับว่า map แมกมาอยู่ตรงไหน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ map ดอกแล้วนะครับวิธีการมาก็ เราก็ต้องไปหา priest นะครับที่มี warp อ่าซึ่งผมก็ไปซื้อ warp มาจากเมืองคอนเทล่านะครับเขาจะเขียนว่าการ์ดมอดอก ห้า เค สี่ เค อะไรเงี้ยแล้วก็ เดี๋ยวเงินให้เขาไป จากนั้นเขาจะเปิด warp แล้วก็ warp มาที่นี่ครับอ่า จากนั้นเราก็ จะเดินทางไปที่ warp ของแมกมานะครับ warp แมกมาอยู่ตรงไหน เราจำให้ได้นะครับ มันจะอยู่ทางด้านซ้ายครับ ก็คือตรงนี้ของแผนที่นั่นเองอ จุดแดงๆฮะ เรียก วิ่งมาตรงจุดแดงกลางเดี๋ยวผมจะวิ่งไปนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เคียงละ นี่นะครับดันแมกมาก็จะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็จะแนะนำอะไรอีกอย่างนึงครับ การที่จะมาดันแมกมาเนี่ยก็ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าแมกมาก็คือประมาณว่า เป็นลาวาเป็นไฟอะไรเงี้ยฮะเราก็ต้องหาเสื้อพาสนามาใส่นะครับ เสื้อพาสนาก็คือเปลี่ยนชุดให้เป็นชุดธาตุไฟนั่นเอง ชุดธาตุไฟก็มีประโยชน์ก็คือจะทำให้เราโดนเวทไฟ เบาลงนะครับ เบาลงแล้วก็มัฟแนะนำให้เป็น มัฟเลดิกฮูดเลดิกอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเลดิกครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มพลังป้องกันถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มอนจะตีเรา เบาลงนะครับอ่าแล้วก็จริงๆอาวุธน่าจะเป็นอ่าน่าจะเป็นธาตุน้ำนะครับที่นี่แต่ว่า อ่าผมไม่มีตังค์ซื้อเลยนะครับเหลืออยู่แค่ สอง เอ็ม ก็ ใช้ขวานออกแล้วกันฮะตีเพลินๆนะครับ ข้อดีของดันแมกมาเนี่ยฮะมันจะ drop เจ้า โอลิเล็กนะครับเมื่อกี้ผมก็มาแล้วรอบหนึ่งฮะได้มาสิบเจ็ดก้อน ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีครับสิบเจ็ดก้อนโดยที่ ผมกด bubble gum นะครับแต่ตอนนี้ เดี๋ยวจะลองเหมือนเดิมนะครับ จะกด bubble gum ให้ดูว่ามันจะได้กี่ก้อนนะครับ โอเคแล้วก็อย่าลืมเตรียมวิ่งไว้เยอะนะฮะเพราะว่าเราต้องวิ่งหามอนตีนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ buff ให้ครบฮะ จากนั้นก็วิ่งเข้าไปเลย นี่นะครับจะเป็นหน้าตาของดันแมกมา อ่าเดี๋ยว จะลองตีให้ดูว่ามอนมันโหดหรือเปล่า ก็ยังโอเคนะครับก็ถือว่าไม่โหดมากแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอตัวนี้เนี่ยลาวาโกเลมเนี่ยก็หนีดีกว่าครับเพราะว่าเลือดมันเยอะแล้วก็ ไอเทมที่ drop มัน ไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับเป้าหมายของเราก็คือตีพวกตัวเล็กๆทั้งหลายนะฮะเน้นไปที่ค้างคาวไฟนะครับค้างคาวไฟจะ drop ดอกม่วงแล้วก็โอลิเล็กนะครับ ลองดูนะครับตอนนี้สิบเจ็ดนะฮะแล้วก็ดอกม่วงมัน มีแค่สอง เดี๋ยวจะลองดูว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราได้ประมาณเท่าไหร่ เมื่อก่อนได้เยอะมากๆนะครับแต่ ตอนนี้ก็ คงแล้วแต่ดวงครับห้า ห้าอันสิบอันก็โอเคแล้ว ตอนนี้ก็ได้สี่ก้อนแล้วนะครับ ผ่านไปประมาณแปดนาทีได้สี่ก้อน สิ่งสำคัญที่ห้ามลืมเด็ดขาดถ้าจะมาที่นี่นะครับก็คือเสื้อไฟฮะ เราย้ำไว้อีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ได้ใส่เสื้อไฟเนี่ย ยังไงก็เละแน่นอน สำหรับใครที่เป็นไนท์หรือว่าเป็นพ่อค้าที่แบบ ตีแรงๆเนี่ยเราลากไม้เยอะแล้วก็ ใช้ skill skill หมู่นะครับ อย่างพ่อค้าก็เป็นรถเข็นฟาดนะครับ ก็น่าจะหาเงินได้ไวกว่านี้ แต่อันนี้ก็เป็นพ่อค้าสายตีเรื่อยๆตีชิวๆครับ ก็คงได้ประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ห้าก้อนแล้ว แล้วก็ได้ดอกม่วงอีกหนึ่งอัน ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ไม่เลวเลย จะให้ดูกันชัดๆนะครับว่า มันได้ง่ายหรือว่ายากแค่ไหน สำหรับโกเลมตัวใหญ่ก็ไม่ต้องสนใจมันเลยดีกว่า เพราะว่าเลือดมันเยอะมาก นี่ครับถ้าเกิดเจอ อ่ะเจอ แท็บไฟอย่างนี้เนี่ย ต้องหนีให้ไวนะครับ เพราะว่ามันสร้าง damage ต่อเนื่อง ขนาดมีเสื้อไฟยังเอาไม่อยู่นะครับ จริงๆที่มาที่นี่เนี่ยเพราะว่าอ่าเพราะว่าเบื่อด้วย เพราะปกติก็เวลอยู่ไม่กี่ที่ฮะ ก็เลยลองมาเปลี่ยนบรรยากาศเออปรากฏว่า มันแจ๋วดีครับได้ทั้งเลเวลได้ทั้ง ของด้วย สุดยอดครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนก็ไม่เยอะเหมือนที่แมวน้ำแล้วก็สิงโตทะเลนะครับ ตอนนี้ status ของผมนะครับก็ จะประมาณนี้ฮะ strength ก็ไม่ขยับไปไหน อาจจะมีแต่ Agi เพิ่มขึ้นสองนะครับ ก็กะไว้ว่าจะอัพให้ถึง เก้าสิบเก้า เลยแล้วกัน เพราะว่า ไหนๆก็เล่นสาย Agi แล้วเนาะ ก็อัพมันให้เต็มไปเลย จากนั้นก็คง strength เจ็ดสิบ อ่า แล้วก็อาจจะไปลง luck หรือว่า strength ยาวๆเดี๋ยว ต้องตัดสินใจอีกทีครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วครับ สิบห้า นาที ตอนนี้ได้โอลิเล็กไปประมาณ เจ็ด ก้อนนะครับ ประมาณ เจ็ด ก้อน ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ เจ็ด ก้อนเนี่ย ปั๊บสักนิดหนึ่ง อย่างอันนี้ก็จะเป็นพ่อค้าน่าจะใช้ขวานพาดตีแรงมาก เดี๋ยวผมต้องไปหามาใช้ละ นี่นะครับ มีอีลูเล็กด้วย อุ้ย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 หนักหนักหนัก เป็นไรครับ สู้สู้ อ่า นี่นะครับ แปดก้อนแล้ว แปดก้อนแล้ว อุ้ยมาอีกแล้ว เจ้าโกเลมก็อย่าไปสนใจมันนะครับ เลือดมันเยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนักหนักหนัก จริงๆเจ้าหมีไม่ต้องไปตีมันก็ได้นะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าของแรงมันไม่มีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เจอผมในเกมเนี่ยก็ ทักทายกันได้ครับ คุยกันได้ฮะ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายฮะ แค่อัดคลิปเฉยๆ พอดีเมื่อวานมี อ่า มีน้องคนหนึ่งใครไม่รู้ฮะ คนที่ ดูคลิปผ่าน YouTube นี่แหละมา เอ่อ มาขอของนะครับ ก็ <laughs> ก็ให้ไป ถือว่าช่วยๆกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้แพงอะไรมากมายเนี่ยก็พอช่วยได้ แต่ถ้าใครมาขอขวานออกหรืออะไรพวกเนี้ย บอกได้เลยว่าผมก็มีแค่นี้แหละ <laughs> ให้ไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ เราควร เน้นไปที่ค้างคาวนะครับ เพราะว่าของแรจะอยู่ที่เจ้าค้างคาวตัวเดียว ส่วนตัวอื่นเนี่ยจะเป็นขยะมากกว่า ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ อ่า ได้อีกก้อนหนึ่ง เป็น เก้า ก้อนนะครับ เก้า ก้อนไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยว จบคลิปจะลองไปโยนร้านที่มอลล็อกนะครับ อ่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขารับกันก้อนละเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะไปเดินดูขวานธาตุด้วยฮะ เพราะว่า มันน่าจะจำเป็นแล้วล่ะตอนนี้ อุ๊ยติดสตันด้วย นี่นะครับ ก้อนที่ ก้อนที่สิบมาแล้วครับ แล้วก็ได้ดอกม่วงด้วย นี่ครับ ดอกม่วงมาอีกแล้ว ก้อนที่สิบเอ็ดมาแล้วครับ ก้อนที่สิบสองนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เหลือหกนาทีสุดท้ายนะครับ ก้อนที่สิบสามอ่ะ โอ้โห สามก้อนรวด สุดยอดมากเลย นี่นะครับ ขนาดของกากๆนะครับ ยัง อ่า ยังเก็บเลเวลได้ ถ้าเกิดใครของเทพเนี่ย ว่าเพลินเลย โอเค เก็บไปให้หมด ตอนนี้ของก็ประมาณนี้ฮะ ไอเทมที่ได้อ่ะ ควรจะนับเป็นสองรอบนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็มา มาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ขายของทิ้งนะครับ ผมจะลองหาให้ดูว่า มาที่นี่เนี่ย ได้ ตังชั่วโมงละเท่าไหร่ โอเค เอส พี หมดทำไงดีล่ะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ฝืนๆ ก็จบคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้บับเบิ้ลกัมก็เหลือ สองนาทีสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ สองนาทีสุดท้าย เหลือนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ นาทีสุดท้าย โอเค เดี๋ยวตีกองนี้เสร็จเราจะกลับเมืองกันนะครับ เพื่อไปสรุปว่าที่เรามาตีเนี่ยมัน ได้ของประมาณไหน ที่เห็นตีเบาๆคือไม่ได้บัฟนะครับ เอส พี มันหมดแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ วาร์ปกลับเมืองครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเทมกันนะครับว่าเมื่อกี้เราได้อะไรบ้าง อ่า ตอนนี้ก็จะสรุปให้ฟังนะครับ เมื่อกี้ดอกม่วงมันหนึ่งอันนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นหกอัน แสดงว่าเราได้ไปทั้งหมดห้าอันนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นโอลิเล็กนะครับ เมื่อกี้ได้ไป น่าจะ เอ่อ เท่าไหร่นะ สิบเจ็ดหรือเปล่า ใช่ครับ สิบเจ็ดนะครับ ก็เป็น สามสิบเอ็ด ลบกับ สิบเจ็ด ก็น่าจะได้ สิบสี่ นะครับ ได้เป็น สิบสี่ อัน อ่า ลองดูนะครับ ขนาดผมเป็นพ่อค้าที่แบบ อ่า ตีเบาๆอย่างเงี้ย มันยังได้ไอเทมขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะลองเอาขยะไปโยนร้านนะครับ ว่าได้ประมาณเท่าไหร่ ขยะที่ได้มาเมื่อกี้ ก็ให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทาง ดูเป็นค่าเฉลี่ยแล้วกันว่า เออ มันได้ประมาณไหน อาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขเป๊ะๆนะครับ อ่า ดอกม่วงก็โยนร้านไปเลย อันนี้เก็บไว้ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ มีขยะอื่นรวมอีกนิดนึงนะครับ ก็ได้ประมาณ สองแสน สองรอบ สองแสน จริงๆที่เคยทำไว้มันเยอะกว่านี้มากนะครับ แต่ว่าตอนนั้นใช้ขวานอื่น แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็ขายทิ้งไปเลย จำไว้นะครับ สองแสน อ่ะ ตีไปว่า หนึ่งชั่วโมงแล้วกัน ขยะได้ประมาณ สองแสน อันนี้ขั้นต่ำนะครับ ถ้าเกิดใครตีไวตีเร็วตีแรงๆเนี่ย แน่นอนว่าอาจจะได้ อ่า ชั่วโมงละ สองสามแสน หรือว่า สี่ห้าแสน อะไรเงี้ย อ่า เป็นไปได้หมด เดี๋ยวผมจะ ว้าไปมอลล็อกส์นะครับ อ่า มอลล็อก เพื่อจะไป ขายโอลิเล็กนั่นเอง ลองดูนะครับว่า เขารับกันเท่าไหร่ อ่า วิธีการ ขายของเราก็มาดูตรงนี้ อ่า ลองดูนะครับ เม็ดละ สองหมื่น สองหมื่น แจ๋วเลยครับ เดี๋ยวไปดูร้านอื่นบ้าง เผื่อว่าจะรับแพงกว่านี้ สองหมื่น สองหมื่น โอลิเล็กมีไหม เจ็ดจุดห้า คง คงโยนร้านเมื่อกี้แหละ ที่สองหมื่น หมื่นแปด ร้านไหนวะ นี่นะครับ โอลิเล็กเขารับก้อนละ สองหมื่น นะครับ เราก็โยนไปเลย อ่า ลองดูราคานะครับ หกแสน กับ สองหมื่น อ่า แปลว่า บวกกับเมื่อกี้อีก สองแสน เป็น แปดแสน นะครับ ลองคิดดูว่ารวยหรือเปล่า อ่า ขายไปนะครับ ขายไปเลย แต่แดน แล้วก็จะมีแร่ดำๆชื่อว่าโคอะไรนี่แหละ เดี๋ยวผมจะดูว่า เขารับกันหรือเปล่า อ่านี่ครับ ได้มาสามเม็ด ได้มาอีกสี่หมื่นห้า ก็ตีไปก็แปดเก้าแสนครับ ชั่วโมงละแปดเก้าแสน อย่างต่ำนะครับเนี่ย อย่างต่ำคือ เราสามารถหาเงินได้ถึง ชั่วโมงละแปดเก้าแสนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มี bubble gum เนี่ย มันก็น่าจะได้น้อยกว่านี้สักนิดนึงนะครับ ต่างกันไม่เยอะหรอก แต่ว่าถ้าเกิดใครมี bubble gum เหลือๆเนี่ย ก็แนะนำให้ไปฟาร์มแมกมาได้นะครับ เพราะว่า ยังไงคุณก็คุ้มแน่นอน ส่วนไอเทมก็ ย้ำอีกทีว่าคุณต้องมีเสื้อไฟครับ เสื้อไฟ อย่างเดียวเลย อย่างเดียวเลย เสื้อไฟ อันอื่น ก็ธรรมดาครับ ไม่มีอะไรมากมาย ใครมีเรดิกก็ดีฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เท่านี้นะครับ อ่า ยังไงใคร อยากเข้ากิลนะครับ อ่า ย้ำอีกทีว่ากิลนี้ มันไม่มีวอลนะครับ จะเป็นการเก็บเลเวลอย่างเดียวเรื่อยๆเปื่อยๆฮะ หรือว่ามาพูดคุยกันก็ได้ครับ ใครไม่มีเพื่อนใครเหงาๆเนี่ย เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝาก Channel นะครับ เป็น Shanks Channel นั่นเองนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ ใครไม่ชอบคลิปก็ dislike ไปนะครับ ส่วนใคร ชอบก็กดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ